สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงการงานการเงิน สุขภาพโชคลาภความรักบางส่วนนะคะ รวมถึงวิธีการทำบุญเสริมดวง ให้กับชาวราศีเมษและลัคนาเมษนะคะ ประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ชาวราศีเมษและลัคนาเมษนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมนะคะ ถึง ยี่สิบเอ็ด เมษายนนะคะ ก็ channel นี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทย การอ่านดวงการงานการเงินสุขภาพโชคลาภความรักบางส่วนรวมถึงวิธีการทำบุญเสริมดวง ให้กับชาวราศีเมษและลัคนาเมษใน อี พี นี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงแบบโดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างค่ะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ บางเคส บางสถานการณ์นะคะ อะไรต่างๆ อาจจะเกิดขึ้นแล้ว อาจจะกำลังเกิดขึ้น หรืออาจจะไม่ได้เกิดขึ้นเลยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ดังนั้นไม่แนะนำให้ใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชม ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตนะคะ ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์ ดูเพื่อเป็นกำลังใจค่ะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่มันกำลังจะเปิดแล้วก็อ่านในฟังนี้นะคะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตาม จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีเมษและลัคนาเมษนะคะ คุณคือชาวธาตุไฟนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า การงานการเงินสุขภาพโชคลาภความรักบางส่วนรวมถึงวิธีการทำบุญเสริมดวงนะคะ ให้กับชาวราศีเมษและลัคนาเมษนะคะ ประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะเป็นอย่างไรนะคะ ถ้าหากว่าเสียงเบาไม่รบกวนให้เร่งวอลลุ่มเสียงให้ดังขึ้นนะคะ หรืออาจจะใช้หูฟังช่วยนะคะ จะได้รับชมรับฟังได้อย่างชัดเจนนั่นเองนะคะ ไพ่ใบแรกเป็นไพ่ Chariot ค่ะ ไพ่ Hangman นะคะ ไพ่อัศวินถือเหรียญค่ะ The Magician นะคะ หนึ่งดาบค่ะ ไพ่หกเหรียญนะคะ ไพ่สี่เหรียญค่ะ ไพ่เก้าถ้วย The Sun นะคะ The Sun มาแล้ว และเอาคำเป็นไพ่ Devil ค่ะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ ในเดือนนี้นะ เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษมีไพ่ Major Arcana เข้ามาในพื้นดวงของคุณ อ่า เยอะนะ เยอะอยู่นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ใบ ครึ่งต่อครึ่งเลยนะคะ จะส่งผลอย่างไรต่อชาวราศีเมษลัคนาเมษเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เริ่มต้นจากตัวตนของเจ้าชะตานะคะ ได้เป็นไพ่ Chariot ค่ะ ชาวราศีเมษและลัคนาเมษในเดือนมีนาคมนี้ไม่ใช่เดือนที่ง่ายของคุณเลยนะคะ คุณนะคะจะทำอะไรก็ต้องต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ เดือนนี้นะคะมันเป็นแค่เดือนมันเป็นแค่น้ำจิ้ม มันเป็นแค่เริ่มต้นเท่านั้นนะคะ ในอดีตที่ผ่านมามารู้สึกว่าชาวราศีเมษและลัคนาเมษน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ เปลี่ยนแปลงดวงของคุณเปลี่ยนแปลงมาแล้วแหละนะคะ ไม่ว่าจะเปลี่ยนนะคะ ในการเขาเรียกว่าในการทำงาน เปลี่ยนงานใหม่นะคะ เปลี่ยนที่อยู่นะคะ เปลี่ยนความคิดนะคะ เปลี่ยนอะไรต่างๆนะคะ แต่ว่ามันมันเขาเรียกว่ามันได้เปลี่ยนแปลงแล้ว และตอนนี้มันกำลังดำเนินไปนะคะ สิ่งที่มันกำลังดำเนินไปเนี่ย หมายรู้สึกว่ามันไม่ง่าย ชาวราศีเมษและลัคนาเมษเจองานยาก เจองานหิน เจองานหนักนะคะ ที่จะมีปัญหาต่างๆ อะไรต่างๆ เข้ามาทดสอบจิตใจ อุปสรรคต่างๆ ที่เข้ามาทดสอบกำลังกายกำลังใจของคุณ ดังนั้น คุณต้องมีเป้าหมายที่แน่วแน่เป็น The Sun นะคะ สิ่งที่คุณคิด สิ่งที่คุณหวัง สิ่งที่คุณต้องการจะประสบผลสำเร็จ คุณต้องเป้า ตั้งเป้าหมาย วางเส้นชัยไว้ให้ชัดเจน แล้วก็มุ่งไปสู่ เส้นชัยของคุณ ด้วยความแน่วแน่ แข็งแรง เข้มแข็งนะคะ แล้วก็มีสติทุกย่างก้าว ในการตัดสินใจและการกระทำของคุณด้วยนะคะ อย่าวอกแวกนะคะ อย่าแบบแวะนั่นที แวะนี่ที อะไรอย่างเงี้ย เออ เหมือน เหมือน เหมือนเราขับรถจาก เขาเรียกว่ากรุง กรุงเทพเชียงรายอะไรเงี้ย กรุงเทพ กรุงเทพเชียงรายอะไรเงี้ย คุณจะแวะนอนตลอด ทางระหว่างกรุงเทพไปเชียงรายไม่ได้ คุณขับทีเดียวปื๊ดไปเลย อืม ปื๊ดไปเลย ถึงแม้ว่า คุณจะถึง เขาเรียกว่า ถึง ถึงแม้ว่ามันจะทำให้คุณเหนื่อยสักหน่อย แต่ว่า คุณถึงเส้นชัย คุณถึงเป้าหมายของคุณแน่นอน ไม่ใช่ว่าแวะนั่นที แวะนี่ที พอแวะปุ๊บ มันเสียเวลาไงคะ มันเสียเวลาแล้วมันเรา มันอาจจะทำให้เกิดเขาเรียกว่าการแบบวอกแวกอะ เออ แล้วพอเราวอกแวกเสร็จปุ๊บเนี่ย มันก็อาจจะทำให้คุณอะหลุดโฟกัสของคุณไปได้เช่นเดียวกันนะคะ อันนี้เปรียบนะ เปรียบให้ฟังนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันในเรื่องราวของการงานของชาวราศีเมษและลัคนาเมษนะคะ การงานของคุณชาวราศีเมษและลัคนาเมษสำหรับคนที่ว่างงานอยู่มีเกณฑ์มีโอกาสนะคะที่นะ มีโอกาสที่คุณจะเริ่มต้นงานใหม่ภายในเดือนมีภายในเดือนมีนาคมนี้นะคะ ชาวราศีเมษนะคะ มีโอกาสได้เริ่มต้นงานใหม่ค่ะ จะมีผู้ใหญ่นะคะ ให้การเมตตานะคะ มีคนหยิบยื่นโอกาสดีๆให้นะคะ ให้คุณ คือถ้าหากว่าที่ผ่านมาเนี่ย คุณหางานมานานนะคะ แล้วยังไม่ได้งาน อ่ะ เดือนนี้มีโอกาสได้แน่นอนนะคะ หรือคุณไปสัมภาษณ์มาหลายๆที่แล้วนะคะ อาจจะรอ เขาเรียกว่ารอการเรียกสัม รอการเรียกสัมภาษณ์ รอการเรียกตัวอะไรเงี้ย ก็มีโอกาสได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นแสดงศักยภาพของคุณให้นะคะ เป็นที่ประจักษ์ ให้เป็นที่ยอมรับนะคะ ให้ดึงดูดคนที่ว่าจ้างงานคุณอะ ดึงดูดตัวคุณ ดึงดูดเขาเรียกว่า มีความพึงพอใจ มีความสนใจในตัวคุณ เพื่อที่จะ ให้โอกาสคุณได้ไปทำงาน นั่นเองนะคะ มีโอกาสนะ มีโอกาสมากๆเลยนะคะ สำหรับใครที่ทำงานประจำ เป็นพนักงานเงินเดือนนะคะ แล้ว คุณอยากจะเปลี่ยนงาน ถามว่าเปลี่ยนได้ไหม มีเกณฑ์มีโอกาสค่ะที่คุณจะ เปลี่ยนงานใหม่ เช่นเดียวกันค่ะว่าใครอยากจะเปลี่ยนงานนะ แบบว่าอยู่ตรงนี้แล้วมันก็รู้สึกว่าแบบ ไม่ไม่เจริญรุ่งเรือง ไม่ก้าวหน้าสักทีอะไรประมาณนี้นะคะ ถ้าหากว่าคุณจะเปลี่ยนงานเนี่ย บอกได้เลยว่าอย่างคือเขาเรียกว่าคุณน่ะต้องเริ่มที่จะหางานตั้งแต่ตอนนี้นะคะ แล้วก็ มีเกณฑ์มีโอกาสเหมือนกันที่คุณอาจจะกลับไปเริ่มต้นนะคะ งานใหม่กับเขาเรียกว่าที่ทำงานเก่านะคะ หัวหน้าเก่านะคะ เพื่อนร่วมงานเดิมๆเก่าๆ หรืออาจจะเป็นองค์กรเก่าก็ได้ที่คุณเคยทำมาแล้วคุณกลับไปทำใหม่ กลับไปทำอีกอะไรประมาณนี้ เขาอาจจะแบบหาคนอื่นมาแทนคุณไม่ได้แล้วเขาก็แบบติดต่อคุณมา หรือนะคะเขาเล็งเห็นความสามารถของคุณแล้วเขาก็ให้โอกาสคุณดึงคุณกลับไปอะไรประมาณนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน แต่ถ้าหากว่าใครนะคะที่อยากจะทำงานอยู่ที่เดิมไม่ได้มีการเปลี่ยนไม่ได้มีการอยากจะเปลี่ยนงานนะคะ ก็มีเกณฑ์มีโอกาสในการเขาเรียกว่าเดินทางโยกย้ายนะคะ อาจจะเป็นโอกาสที่ผู้ใหญ่นะคะเขามอบให้คุณเป็นโปรเจกต์เป็นโปรเจกต์งานเป็นแบบอะไรอย่างเงี้ยเออเป็นเป็นเป็นหน้าที่ที่คุณต้องรับผิดชอบในการในการแบบ ออกนอกสถานที่หรือว่าอาจจะแบบเป็นการแบบโยกย้ายสาขาอะไรประมาณนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะอืมมันเขาเรียกว่ามันอาจจะทุลักทุเลสักหน่อยนะคะอย่างที่บอกเนาะว่าคุณบางบางคนไม่ได้อยากจะไปบางคนแบบว่าอยากอยู่ที่เดิมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าด้วยความที่ภาระหน้าที่ความรับผิดชอบที่คุณจะต้องไปคุณปฏิเสธไม่ได้นะคะดังนั้นมันรู้สึกว่าก็ไปเถอะไปเพราะอะไรรู้ไหมไปเพราะว่าหนึ่งเขาเล็งเห็นว่าคุณมีความสามารถไงคุณต้องไปแล้วคุณต้องเอาผลงานกลับมาแล้วเมื่อคุณได้ผลงานกลับมานั้นนะคะการโปรโมทเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือนโบนัสต่างๆมันเป็นของคุณไงนะคะดังนั้นจงตั้งใจนะคะ สำหรับคนที่เป็นพนักงานอ่าไม่ใช่พนักงานสิคนที่เป็นเจ้าของกิจการเป็นนายตัวเองเป็นเจ้าของบริษัทเป็นทำธุรกิจส่วนตัวนะคะในเดือนนี้นะคะก็ต้องลุยนะบอกได้เลยค่ะว่าต้องลุยต้องสู้ต้องลุยนะคะต้องอย่ากลัวนะคะอย่าคิดแล้วไม่ทำคิดแล้วต้องทำนะคะทำลงมือทำนะคะแล้วก็ อยากจะให้มีสติทุกๆการกระทำด้วยเช่นเดียวกันนะคะต้องลุยเท่านั้นต้องทำเท่านั้นถึงจะได้นะคะงานนะคะยิ่งยิ่งทำงานเยอะยิ่งเหนื่อยยิ่งได้ยิ่งขยันยิ่งได้นะคะตรงนี้นะคะแล้วก็มีเกณฑ์มีโอกาสที่นะคะคุณจะได้รับโอกาสใหม่ๆโอกาสดีๆจาก connection นะคะจากลูกค้านะคะลูกค้าเก่าแนะนำลูกค้าใหม่ให้ให้มาซื้อของของคุณให้รู้จักธุรกิจของคุณให้มาดีลงานกับคุณประมาณนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะมีทั้งลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่กลับเข้ามานะคะมันเขาเรียกว่าคุณต้องขยันคุณต้องสู้คุณต้องไฟ นะคะคุณถึงจะได้อ่าเขาเรียกว่าประสบความสำเร็จนะคะก็มีโอกาสมากๆเลยในเดือนนี้นะคะ สำหรับนะคะ คนที่ คนที่เป็นนายเขาเรียกว่าเป็นเป็นเป็นนายตัวเองเป็นเจ้าของกิจการแน่นอนค่ะคุณมีลูกลูกจ้างลูกน้องใช่ไหม ลูกจ้างลูกน้องถามว่า เป็นยังไงบ้างนะคะบริวารภายใต้ภายใต้อ่า ข้อเขาเรียกว่าการควบคุมการ control ดูแลของคุณก็ดีค่ะประมาณว่าถามว่าดื้อไหมก็ไม่ได้ดื้อจนถึงขั้นกับควบคุมไม่ได้นะคะแต่เพียงอาจจะเป็นความดื้อเงียบอ่าอาจจะต้องความดื้อเงียบเนี่ยเราเราจะแบบไปไปไปใช้ พระเดชไม่ได้อ่าเราอาจจะต้องใช้เหตุผลเข้าเข้ามานะคะร่วมกันด้วยเช่นเดียวกันคือใช้พระเดชแล้วก็พระคุณร่วมกันนั่นเองนะคะ สำหรับในเรื่องราวของการเงินนะคะการเงินของชาวราศีเมษและลัคนาเมษการเงินของคุณนะคะไพ่เงินที่ขึ้นมามีสี่ใบด้วยกันก็คือไพ่อัศวินถือเหรียญนะคะไพ่หกเหรียญแล้วก็ไพ่สี่เหรียญค่ะหกเหรียญสี่เหรียญเมื่อรวมกันได้เป็นไพ่สิบเหรียญนะคะหากลบกันได้เป็นไพ่สองเหรียญดังนั้นนะคะการเงินของคุณนะคะมีเกณฑ์มีโอกาสที่เขาเรียกว่า จะมีการใช้เงินอ่ะลงทุนเอาเงินไปหมุนอะไรประมาณนี้แต่คุณไม่ต้องกลัวค่ะเพราะว่าคุณวางใจได้เลยว่ามันไม่มีหน้าไพ่ของการขาดแคลนอ่ะดังนั้นคุณหมุนเงินแต่คุณก็ยังมีเงินให้หมุนไงเออดังนั้นมันไม่ถึงกับขั้นชักหน้าไม่ถึงหลังแต่เงินมันต้องหมุนเท่านั้นเองนะคะก็ยังมีความมั่นคงดีอยู่นะคะเพราะว่าไพ่อัศวินถือเหรียญแบบนี้ก็ค่อนข้างที่จะมีความมั่นคงเป็นคนที่ เขาเรียกว่ามีเงินเก็บอ่ามีเงินเย็นนั่นเองนะคะประมาณนี้เนาะในเรื่องราวของการลงทุนอย่างที่ไม่บอกนะการเงินการลงทุนนะคะก็ให้ระมัดระวังไม่อยากจะให้คุณเนี่ยนะคะลงทุนคนเดียวถ้าหากคุณจะลงทุนนะคะอะไรต่างๆเอาเงินไปทำอะไรเนี่ยอย่าหุ้นอย่าแชร์กันอย่ามีหุ้นส่วนเพราะไพ่เดวิลขึ้นมาแบบนี้ต้องระมัดระวังการถูกโกงถูกเอารัดเอาเปรียบนะคะทำอะไรให้ทำคนเดียวนะคะอืม สำหรับนะคะใน เรื่องราวของโชคลาภโชคลาภการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงถามว่ามีไหมมีค่ะโชคลาภการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงมีนะคะอ่าลองถ้าเอาใครชอบเนี่ยชอบการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงอะไรแบบนี้ก็ลองดูก็ได้นะคะโชคลาภของคุณนะจะมาจากหนึ่งนะคะการเดินทางนะสองนะคะจะมาจากเด็กผู้ชายนะคะเด็กผู้ชายอายุแบบสองขวบสามขวบอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็มาจากพาหนะสีขาวนะคะสีดำนะคะได้เหมือนกันนะคะตรงนี้ก็ลองดูค่ะไม่ไม่ได้อยากจะให้หมกมุ่นนะคะแต่ว่าเขาเรียกว่า ใครที่แบบเล่นอยู่แล้วก็เล็กๆน้อยๆได้นะคะอืม และถ้าหากว่าคุณเนี่ยเสี่ยงโชคแล้วได้โชคมาแล้วก็ต้องแบ่งทำบุญด้วยเช่นเดียวกันเพราะมีไพ่เดวิลขึ้นมาแบบนี้นะคะ คือถ้าหากว่าเราไม่ไม่แบ่งทำบุญเนี่ยทุกขลาภมาแน่นอนนะคะไม่บอกได้เลยนะ แล้วก็โชคของคุณอีกแบบนึงนะคะก็จะเป็นโชคทางด้านโอกาสผู้ใหญ่ให้ความเมตตานะคะไปไหนก็มีแต่คนรักมีแต่คนเมตตามีแต่คนเอ็นดูนะคะตรงนี้นะคะแล้วก็ต้องนะคะคุณนะ ทำบุญเสริมดวงด้วย ทำบุญเสริมดวงเกี่ยวกับอะไรหนึ่งนะคะ การทำบุญเสริมดวงเสริมดวงเกี่ยวกับแสงสว่างนะคะ เกี่ยวกับเด็กค่ะนะคะ อ่า เกี่ยวกับเขาเรียกว่าทำบุญทำทานอะไรก็ได้ ทุกครั้งที่คุณทำบุญทำทาน ทุกครั้งที่คุณทำทานเกี่ยวกับเด็ก เกี่ยวกับคนยากไร้ เกี่ยวกับคนไร้บ้านนะคะ ทำบุญเกี่ยวกับทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่างนะคะ อ่า ตรงนี้นะ อ่า ต้องนะคะ อุทิศนะคะ กรวดน้ำทุกครั้งนะคะ อุทิศส่วนส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรด้วยนะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ อ่า คุณนะคะ ไม่ใช่ว่าจะทำสักแต่ทำบุญอย่างเดียวแต่คุณไม่สวดมนต์ไม่ภาวนาไม่ไหว้พระเลยไม่ได้นะคะ สวดมากสวดน้อยขอให้ทำนะคะ ทุกครั้งที่สวดมนต์เสร็จแล้วคุณต้องแผ่เมตตาด้วย แผ่เมตตาให้ตัวเอง แผ่เมตตาให้ให้อ่า เทพเทวดาประจำตัว สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ครูบาอาจารย์ พ่อแม่นะคะ แล้วก็เจ้ากรรมนายเวร สิงสารสัตว์อะไรต่างๆ ที่ที่เราอาจจะเขาเรียกว่าตั้งใจหรือไม่ตั้งใจไม่ตั้งใจหรือว่าไม่ตั้งใจที่ไปทำกับเขานะคะ ก็ขออโหสิกรรมแล้วกรวดน้ำทุกครั้งด้วยเช่นเดียวกันนะคะ การงานการเงินนะคะ โชคลาภไปแล้ว การทำบุญเสริมดวงไปแล้ว ในเรื่องของสุขภาพ สุขภาพของชาวราศีเมษและลัคนาเมษให้ระมัดระวังเลยนะคะ ระมัดระวังอะไร ระมัดระวังเกี่ยวกับ ปวดหัว ไมเกรนนะคะ ปวดคอบ่าไหล่นะคะ ปวดหลังปวดเอวนะคะ บางคนขับรถนานๆนะคะ ปวดหลังมากๆ ระวังเป็นกระดูกทับเส้นประสาทนะคะ บางคนนั่งนานๆ ปวดหลังปวดเอว ท้องอืดนะคะ ระบบการย่อยอาหารไม่ปกติอ่ะได้เช่นเดียวกัน เป็นไปได้นะคะ แล้วก็ใครที่มีเขาเรียกว่า ประวัติในครอบครัวที่เป็น โรคมะเร็งนะคะ โรค เกี่ยวกับเนื้องอก เกี่ยวกับเขาเรียกว่าความดันโลหิตหรืออะไรก็ตามอะค่ะในครอบครัวเนาะ ตรงนี้ให้ระมัดระวังตัวสุขภาพให้ดีด้วยนะคะ ตรงนี้ไม่ได้บอกว่าจะเป็นทุกคน แต่เพียงแต่ว่าถ้าหากว่าในครอบครัวของคุณมีประวัติการเป็นอยู่นะคะ ตรงนี้ต้อง checklist นะคะ แล้วก็ดูแลสุขภาพตัวเองให้มากยิ่งขึ้นกว่าคนปกติทั่วไปนะคะ การงานการเงินสุขภาพโชคลาภการทำบุญเสริมดวงไปแล้วนะคะ ในเรื่องของความรักเดี๋ยวเมย์จะทำคลิปเจาะลึกแยกไปอีกคลิปนึง เพื่อนๆสามารถไปติดตามกันได้ใน playlist นะคะ แต่ตรงนี้เดี๋ยวเมย์จะอ่านให้ฟังคร่าวๆก่อนก็แล้วกันสำหรับคนโสด คนโสดชาวราศีเมษและลัคนาเมษที่เป็นคนโสดนะคะ ก็ ยังคงต้องโสดต่อไป ถามว่ามีคนเข้ามาไหมมีคนเข้ามาค่ะ แต่เพียงแต่ว่าคนที่เข้ามานั้นหนึ่งเขาอาจจะเป็นคนที่มีเจ้าของแล้วสองเขาอาจจะเป็นคนเจ้าชู้นะคะสามเขาอาจจะเขาเรียกว่าหวังผลประโยชน์ในตัวเราแบบนี้ ดังนั้นโสดไปเลย โสดยาวๆไปเลยนะคะ ในเดือนนี้นะคะ คนโสดนะ สำหรับคนที่โสดแต่มีคนคุยสถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ในเดือนนี้ก็ยังคงไม่ชัดเจนในความสัมพันธ์ หาความชัดเจนยังไม่ได้นะคะ ตรงนี้เนาะ เพราะมีไพ่แฮงแมน ไพ่เดวิลขึ้นมาแบบนี้นะคะ ยังให้ความชัดเจนในความสัมพันธ์ ยังไม่มีการขยับขยายนะคะ ขยับความสัมพันธ์ให้ พัฒนามากขึ้นยังไม่มีนะคะ สำหรับคนที่มีแฟนแล้วแต่งงานแล้วนะคะ ก็ ให้ระมัดระวังค่ะว่านะคะว่านะคือชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ บางคนนะบางคนอยู่ต่างถิ่นแดนไกลบางคนอยู่ไกลกันต้องระมัดระวังนะคะว่าอยู่ไกลกันเนาะอาจจะเกิดรักซ้อนอาจจะเกิดคนที่เข้ามาแล้วแบบปิดบังอะไรอย่างนี้นะคะถ้าหากว่าไม่ใช่รักซ้อนก็อาจจะเป็นการแบบพูดไม่หมดอะไรประมาณนี้นะคะอืม ไม่ว่าจะเข้ามาทางคุณหรือว่าเข้ามาทางแฟนของคุณก็ตามตรงนี้นะคะดังนั้นวิธีการแก้ไขนะคะก็คือการดูแลใจการ take care ดูแลไม่ว่าจะอยู่ใกล้กันหรือว่าอยู่ไกลกันก็ตามการ take care ดูแลหัวจิตหัวใจดูแลความรู้สึกสำคัญมากๆเอาใจเขามาใส่ใจเราใส่ใจกันมากๆให้ความรักแล้วก็เติมเต็มในสิ่งที่คนรักของเราต้องการนะคะแต่ว่าไม่ใช่แบบจะให้โดยที่แบบเราเราแบบไม่คิดหน้าไม่คิดหลังให้แบบหลับหูหลับตาให้อะไรแบบนี้ก็ไม่ได้ก็ก็ต้องมีเหตุผลด้วยกันทั้งคู่ด้วยนะคะสำหรับคนที่มีประเด็นในเรื่องของความรักเป็นรักสามเศร้ารักเราสองสามคนนะคะมีเกณฑ์มีโอกาสที่ความลับจะถูกเปิดเผยด้วยเช่นเดียวกันดังนั้นนะคะระมัดระวังนะคะอืม ก็จะประมาณนี้เนาะก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กับไมค์มาตลอดนะคะสำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถ add Line ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียดหรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะไมค์พิมพ์ไว้ให้หมดแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไมค์อัปเดตขึ้นมาค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปถัดไปขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ